เออมีสาวเดินผ่านว้า สมมุติว่า อย่างผมเนี่ยมีแมวตัวหนึ่งนี่คือแมวของผมจริงๆนะฮะท่านผู้ฟังครับว้า很可爱啊你很特别โอ้คุณพิเศษมากอ่ะคุณพิเศษแต่พิเศษตรงไหนไม่ต้องรู้แค่รู้ว่าพิเศษมากแค่นั้นพอความจริงก็เหมือนเหมือนกันนะนะฮะไอ้ดำน้อยเสี่ยวเคคนของมันเป็นสีดำแล้วมันพิเศษตรงไหน คนดำคนขาวนี่ศักดิ์ศรีไม่เท่ากันเหรอ แมวดำแมวเหลืองนี่ศักดิ์ศรีไม่เท่ากันเหรอเท่ากัน วัวเจียวเซียวไปเสี่ยวเฮเนี่ยนะมันทำไมฮะมันเก๋หัวเนี่ยนะคือดูทั้งเทปเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลยหัวเราะแบบไหน <laughs>
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ 各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看我的节目，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นรายการสอนภาษาจีนที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลครับ วันนี้ถือได้ว่าเราก็เรียนกันมาหลายเทปแล้วนะฮะเราจะมาเริ่มฝึกเริ่มฟังภาษาจีนกันอย่างเป็นจริงเป็นจังนะฮะลองดูซิว่าจะฟังรู้เรื่องกันสักแค่ไหนถ้าไม่รู้เรื่องก็ ก็ฟังใหม่ นะฮะก็กด play ใหม่อีกรอบหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะดูซ้ำได้เรื่อยๆนะครับเอาละฮะ นิทานเรื่องนี้นะครับมีชื่อว่า可爱的小猫ไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแปลให้ฟังนะฮะ一周前，我最好的朋友给了我一只可爱的猫，我非常喜欢它，它很特别，它的毛啊是黑色，而不是黄色的，我叫它小黑。它跟我喜欢一样，我们都很喜欢吃鱼，所以它来到我们家后，几乎每餐都会有鱼。我喜欢跟它玩，它总是能让我笑。每天早上，它还会叫我起床，它带给我很多快乐。เอาละครับย้อนกลับมาดูกันทีละประโยคเลยนะฮะใครที่ฟังหมดนะครับผมคิดว่าคุณน่าจะสอบผ่านระดับ เอช เอส เค สาม ได้สบายถ้าหากว่ารู้เรื่องนะฮะเป็นศัพท์ที่ใช้กันในชีวิตประจำวันนะครับเขืออ้ายแปลว่าน่ารัก ใช่ไหมสมมติถ้าผมจะชมใครสักคนหนึ่งเออมีสาวเดินผ่านว้า 你คือเธอ很可爱อ่ะ可爱คือน่ารักไง นะครับแต่ในที่นี้เนี่ยเขาตั้งเป็นชื่อเรื่องเลยนะครับว่า可爱的猫แปลว่าแมวที่น่ารักแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีแมวธรรมดาแล้วผมบอกว่า แมวนี่มันน่ารักจังเลยนะ很可爱เข้าใจไหมฮะเออหยิบแมวของผมมาสิฮะอยู่ในกล่องตัวนั้นน่ะ สมมุติว่า มีคนให้แมวคุณ แล้วคุณรู้สึกว่า น่ารักจังเลยอ่ะคุณก็แค่ร้องอุทานออกมานะครับว่า很可爱อ่ะ可爱คืออะไร น่ารักแค่นี้เองอ้ายแปลว่ารัก可爱แปลว่าน่ารักนะครับเพราะนั้นแมว可爱หมา可爱คุณ可爱เออลักษณะนั้นนะครับ可爱的猫นะครับ一周前นะประโยคแรกเขาบอก一周前我最好的朋友给了我一只可爱的猫一周คำว่าโจตัวนี้หลายคนไม่ค่อยคุ้นเคย นะครับแต่คนจีนแท้ๆจะใช้กันเยอะแปลว่า week แปลว่าสัปดาห์ คำว่าสัปดาห์มีหลายคำมีคำว่าโจมีคำว่าหลีไปมีคำว่าซิงชีนะฮะคือหนึ่งสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันคนหนึ่งนะครับให้แมวที่น่ารักกับฉันหนึ่งตัว给了我一只只เป็นลักษณะนามนะครับแปลว่าตัว นะฮะให้แมวที่น่ารักกับฉันหนึ่งตัว我非常喜欢它ชอบบอกว่า喜欢รักบอกว่า อ้ายเผอิญว่าเนี่ยฉันเนี่ยคือวัวใช่ไหมไม่ใช่แค่ชอบธรรมดาแต่ว่า ชอบมาก ก็เลยต้องบอกว่า非常喜欢ไม่บอกว่า非常ได้ไหมอะเรารู้จักแค่คำว่า very เองอะรู้จักแค่คำว่า很อะได้นี่我很喜欢ฉันชอบมาก我非常喜欢非常ตัวนี้เนี่ยจะระดับสูงมากกว่า很อีกก็คือยิ่งกว่า very อีกเข้าใจไหมฮะชอบมากนะฮะฉันชอบมันมากในที่นี้ใช้คำว่าทานะครับคำว่าทาเนี่ยออกเสียงเหมือนกับทาที่แปลว่า he ทาที่แปลว่า she แต่ทาที่แปลว่า it ออกเสียงเดียวกันทั้งหมดแค่เป็นคนละตัวอักษร นะครับฉันชอบมันมากเลยนะฮะ它很特别คำว่า特别ตัวนี้เนี่ยแปลว่า very ก็ได้นะ คือแบบมากๆอ่ะนะฮะแต่ในที่นี้เนี่ยคำว่า特别เขาใช้เป็น adjective ก็จะแปลว่า special แปลว่าเขาพิเศษมากนะไอ้น้องแมวตัวนี้มันพิเศษมากๆเลยนะครับสมมุติถ้าหากว่าคุณไปหลงรักแฟนของคุณมากเลยนะวิธีการใช้ทำไมเพื่อนก็ถามว่า你为什么那么喜欢他ทำไมถึงชอบเขาจังเลยคิดไปคิดมานะคือ หาเหตุผลไม่ได้อะก็บอกว่า他很特别เออนึกออกไหมเหมือนเวลามีผู้หญิงถามผมอะสาวๆถามผมอะ你为什么喜欢我呀คุณชอบฉันตรงไหนอะเวลาก็คิดไม่ออกบอกไม่ถูกอะ บอกว่า 你很特别 โอ้คุณพิเศษมากอ่ะคุณพิเศษแต่พิเศษตรงไหนไม่ต้องรู้แค่รู้ว่าพิเศษมากแค่นั้นพอความจริงก็เหมือนเหมือนกันนะนะฮะนะครับคือใช้คำว่า特别นะ特别นี่คือพิเศษ它的毛是黑色นะขนของมันเป็นสีดำแล้วมันพิเศษตรงไหน而不是黄色的ไม่ใช่ขนสีเหลืองนะนี่มันคือความพิเศษตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะแต่ผมเนี่ยผมชอบแมวดำนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้แมวดำเนี่ยคนมักจะไม่ค่อยรัก คนก็จะคิดว่าเราเนี่ยนะฮะเป็นจงจูฉีชื่อได้นะครับซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์คืออะไรอะเหยียดผิวอะนะฮะทำไมอะทำไมคนดำคนขาวนี่ศักดิ์ศรีไม่เท่ากันเหรอ แมวดำแมวเหลืองนี่ศักดิ์ศรีไม่เท่ากันเหรอเท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยชอบแมวดำเป็นพิเศษทีนี้เขาบอกว่าไอ้แมวตัวเนี้ยนะ เหมาคำว่าเหมาเนี่ยแปลว่าขนนะก็คือขนหมาขนแมวหรือแม้กระทั่งขนเราหรือแม้กระทั่งเส้นขนเนี่ยใช้ว่าเหมา ได้หมดเลย我叫他小黑ฉันก็เลยเรียกมันว่า ไอ้ดำน้อยเสี่ยวเคอย่างผมเนี่ยมีแมวตัวหนึ่งนี่คือแมวของผมจริงๆนะฮะท่านผู้ฟังครับ ตัวนี้นี่เป็นสีขาวสีขาวจะเรียกว่าไป นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยตั้งชื่อเขาว่าเสี่ยวไป ใช่ไหมถ้าเป็นแมวดำก็เรียกว่าเสี่ยวเคคือตั้งชื่อง่ายๆเป็นชื่อเหมือนคนสมัยก่อนน่ะนะครับเช่นอะไรไอเด็กคนนี้มันเกิดมาฟันขาวเฮ้ยไอฟันขาวใช่ไหมไอแดงเอาไอ้นี่มันไว้ผมจุกไอจุกไอดำไอนู่นนี่นั่นคือเรียกแล้วมันมันเรียกง่ายดีก็ลักษณะเหมือนคนไทยอ่ะเพราะนั้นเนี่ยแมวขาวก็เรียกเสี่ยวไปนะครับแมวดำก็เรียกเสี่ยวเคทีนี้ถ้า跟我喜欢一样เขาเนี่ยชอบชอบเหมือนกับฉันเลยอ่ะ一样คือแปลเอียวนะฮะ一样คือเหมือนกันนะฮะ我们都很喜欢吃鱼吃คือกิน鱼คือปลา แมวก็ชอบกินปลาฉันก็ชอบกินปลาถ้า来到我们家后นะ我家ก็คือบ้านของฉันนะครับผมเติมเป็น我们家ได้ไหมได้สิบ้านของพวกเรานะแสดงว่าบ้านของฉันนี่ไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ถ้า来到我家后อาจจะ ไอเนี่ยจะอยู่คนเดียวก็ได้ หลังจากนั้นจีฮูจีฮูก็คือแทบจะ แทบจะ每餐每餐คำนี้สุภาพไปนะครับส่วนมากคนนี้บอก每顿饭คืออาหารทุกมื้อ都会有鱼都会有有คือมี没有คือไม่มี鱼คือ fish ปลาทุกมื้อเนี่ยฉันจะกินปลาตลอดเลยเพราะว่าอะไรฮะ ก็ประหยัดดีนะกินเหลือก็ให้ไอ้เจ้าดำน้อยกินไอ้เสี่ยวเคตัวเนี้ยอย่าไปแปลว่าดำเล็กนะให้แปลว่าดำน้อยนะสมมุติถ้ามีแมวดำใหญ่เราก็เรียกว่าตาเค นึกออกไหมก็แปลว่าไอ้ดำ ดำยักษ์ เรื่องอ่ะเออไอ้นี่แมวขาวว่าเสี่ยวไปตัวใหญ่ก็ตาไปหลังจากนั้นนะ我喜欢跟他玩เห็นไหม喜欢ใหม่แล้วถ้าเราจำเนี่ยคือดูทั้งเทปเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลยได้แค่คำว่า喜欢ก็พอละ喜欢คืออะไรชอบรักคืออ้ายนะ喜欢跟他玩 A 跟 B do something A 跟 B บวกกับ verb อะไอ้玩นี่แปลว่าเล่นคือฉันชอบเล่นกับเขา A 跟 B 吃饭吃饭คือเจียปึ่งกินข้าวใช่ไหมก็คือฉันชอบกินข้าวกับ B A 跟 B ดูหนังแปลว่าอะไร A ดูหนังกับ B ใช่ไหม A 跟 B พอละ A 跟 B 玩玩แปลว่าเล่นแต่ฉันชอบเล่นกับเขา แล้วไงอ่ะ我喜欢跟他玩他总能让我笑能让我笑คำนี้ก็ใช้จีบสาวได้ดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่าทำไมทำไมเธอถึงชอบฉันนี่为什么那么喜欢我呀你能让我笑啊让แปลว่า let นะฮะอย่าไปแปลว่าให้ถ้าแปลว่าให้เนี่ยคนไทยมักจะเข้าใจว่าแปลว่า give มันก็จะกลายเป็นแบบยื่นของให้แต่ความจริงมันไม่ใช่แปลว่าเออทำอะไรให้หรือว่าให้อนุญาตเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเราแปลว่า let มันก็จะชัดเจนกว่า让 somebody do something หรือว่า让 somebody feel something เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างหัวเชี่ยวคือให้ฉันยิ้มได้ไม่ได้ยกรอยยิ้มให้ตรงๆแต่ว่าทำให้ฉันยิ้มได้เข้าใจป่ะร่างหัวฉัน let somebody somebody ในที่นี้คือหัวแล้วเซี่ยวเซี่ยวเป็น verb ครับ หัวเราะแบบไหน <laughs> เนี่ยคือเซี่ยว เข้าใจไหมฮะหรือว่าเวเซี่ยว เนี่ยรอยยิ้ม นี่คือ微笑แต่ถ้าเซี่ยวนี่คือหัวเราะเลยนะถ้า总能让我笑คือไอ้เจ้าเสี่ยวเฮเนี่ยมันทำให้ฉันเนี่ยหัวเราะได้ตลอดเวลานะครับ每天早上เมื่อกี้ผมบอกแล้ว每顿饭คืออาหารแต่ละมื้อ每天คืออะไร每天คือทุกวัน นะฮะ every day in the morning เพราะว่ามีคำว่า早上ในการบอกเวลาภาษาจีนเนี่ยต่างกับภาษาไทยตรงที่เวลาภาษาไทยเนี่ยจะบอกว่าทุกเช้าทุกวันหรือว่าทุกเดือนทุกปีก็ไม่แปลก นะฮะทุกชั่วโมงทุกนาทีแต่ว่าในภาษาจีนเนี่ยจำไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือเวลาก็ดี เราจะต้องบอกจากใหญ่ไปเล็กเสมอเพราะฉะนั้นจึงเป็น每天早上早上นี่หมายถึง morning นะต้องเป็นวันก่อน每天คือทุกวัน早上คือตอนเช้าทุกวันตอนเช้าทำไมฮะ他还会叫我起床คือแมวเนี่ยก็จะมาเที่ยว我起床叫我คำว่าเที่ยวปกติแปลว่า เรียก เช่นผมบอกว่า สมมติว่าคุณชื่อ A นะสมมตินะครับสมมติ A A แปลว่าอะไรผมเรียก A ใช่ไหม我叫 A แต่คนไทยเนี่ยบางทีก็จะสับสนว่าสมมติถ้าผมบอกว่า我叫 A คือฉันชื่อ A เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เข้าใจป่ะเพราะนั้นคำว่าเจี้ยวเนี่ยหนึ่งคือใช้บอกว่าฉันชื่ออะไร 我叫เสี่ยวไปคืออะไรฉันชื่อเสี่ยวไปแต่สมมติถ้าไอ้เสี่ยวไปไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย เสี่ยวไปเสี่ยวไปนี่คือผมเรียกเสี่ยวไป我叫เสี่ยวไปเข้าใจป่ะทีนี้เนี่ยนะฮะเวลาใกล้จะหมดครับท่านผู้ชมครับนะฮะเอ่อเจียว somebody 起床ก็คือเรียกฉันเนี่ย起床起ก็คือลุกขึ้นมานะฮะ床แปลว่าเตียงเท่านั้นเอง起床起来起来นี่ไม่เหมือนกันนะฮะ起来นี่ ก็เลอะเทอะนะฮะเออไม่ใช่ฮะ起来นี่หมายถึงต้องคุณต้องลุกขึ้นมานะถ้าได้起床床แปลว่าเตียง起床คือลุกจากเตียงก็คือตื่นพูดง่ายๆ他带给我很多快乐คือเขาเนี่ยไอ้นั่งเสี่ยวเสี่ยวเฮเนี่ยนะ มันทำไมฮะ มัน给我เนี่ยนะ他带给我很多快乐คำว่า带นี่แปลว่า bring นะแปลว่าเอามาให้นำมาให้นำอะไรมาให้ครับ ความสุขครับ快乐นะ快乐ตัวนี้เนี่ยเป็น adjective ก็ได้我很快乐เข้าใจไหมแต่ถ้าเหมือนกับผมเนี่ยนำเอาความสุขมาให้คุณเนี่ยครูพี่ป๊อป给我们 เห็นไหมอะไรอะ很多快乐คือไม่ต้องใต้ก็ได้นะคุณจะไม่นำพาก็ได้แต่ในที่นี้หมายถึงไอ้เจ้าเจ้าดำเนี่ยมันนำเอามาให้ นะฮะ快乐แปลว่ามีความสุขนะครับเพราะนั้นเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยในเทปนี้เนี่ยคุณได้อะไรมาก เอ้ยไม่ใช่ได้อะไรบ้าง นะครับลองสรุปคำศัพท์ออกมาดูถ้าหากว่ายังรู้สึกว่าไม่ค่อยได้อะไรเลยก็แนะนำให้ไปเก็บแมวมาเลี้ยงนะครับแล้วคุณก็จะได้ความสุขนะครับ快乐นะฮะ我给你们快乐เข้าใจยังฮะ今天节目到此结束下周同一时间不见不散สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ